โรงเรียนผักเผ็ดจ้อก้อน้อยคูขาม ขอนำเสนอผลการดำเนินโครงการโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อม โดยคณะกรรมการสภานักเรียน ประกอบด้วย 1. เด็กชายพลกรผาสุขสนาม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. เด็กหญิงบุษราคำสังสุดชา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 3. เด็กหญิงสุจิตตาสุวรรณคำ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูที่ปรึกษาโครงการ ครูอุดมศักดิ์ทรงครักษ์ ภายใต้การนำของ นายนพพลจันทขจร ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนผักเผ็ดจ้อก้อน้อยคูขาม ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านผักเผ็ดหมู่ที่ 16 ตำบลน้ำคำ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด มีนักเรียนจำนวน 123 คน ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา 13 คน สภาพปัญหาปัจจุบัน เนื่องด้วยโรงเรียนผักเผ็ดจ้อก้อน้อยคูขาม มีปริมาณขยะจำนวนมาก นักเรียนขาดความตระหนักและจิตสำนึกในการทิ้งขยะ จนทำให้สภาพแวดล้อมเสื่อมโทรม อีกทั้งต้นไม้ยังมีจำนวนน้อย อันนำไปสู่ภาวะโลกร้อน ดังนั้น คณะกรรมการสภานักเรียนจึงจัดกิจกรรม 5 กิจกรรม เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว กิจกรรมที่ 1 ผักเผ็ดร่วมใจไร้ขยะในโรงเรียน ทุกตอนเช้าเมื่อนักเรียนมาถึงโรงเรียน ทุกคนจะต้องช่วยกันรักษาความสะอาดในโรงเรียน โดยมีการแบ่งหน้าที่รับผิดชอบเป็นสี ได้แก่ สีแดง สีเหลือง สีเขียว และสีน้ำเงิน มีหัวหน้าสีเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 ทุกคนช่วยกันเก็บขยะ คัดแยกขยะได้แก่ ขยะรีไซเคิล ขยะเปียก ขยะอันตราย ขยะทั่วไป และนำเศษใบไม้แห้ง ไปทำเป็นปุ๋ยหมัก บำรุงผักสวนครัวในโรงเรียน ซึ่งในแต่ละวันจะมีตัวแทนสีออกไปรายงานผลการทำความสะอาด ถ้าสีใดไม่สะอาด ธงสีนั้นจะไม่ถูกชักขึ้นสู่ยอดเสา จึงทำให้อาคารสถานที่ ห้องเรียน ห้องน้ำ บริเวณโรงเรียนสะอาดน่าอยู่ น่าเรียน กิจกรรมที่ 2 Big Cleaning Day ในชั่วโมงสุดท้ายของวันพฤหัสบดีในทุกสัปดาห์ โรงเรียนของเราจะมีกิจกรรม Big Cleaning Day เพื่อให้นักเรียนทุกห้องดูแลความสะอาดสิ่งแวดล้อมของโรงเรียน เช่น โรงอาหาร ห้องเรียน ห้องน้ำ และบริเวณโรงเรียน โดยการกำกับดูแลของครูประจำชั้น อีกทั้งโรงเรียนได้ประสานความร่วมมือ จากจิตอาสาในชุมชนเขตพื้นที่บริการมาช่วยอีกแรง มีการฉีดพ่นกำจัดยุงลาย และทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย อันนำไปสู่สาเหตุของการเกิดไข้เลือดออก กิจกรรมที่ 3 ลดการใช้แก้วน้ำพลาสติก เนื่องจากร้านค้าในโรงเรียน มีการใช้แก้วน้ำพลาสติกใส่น้ำดื่มจำหน่ายให้กับนักเรียน ทำให้เกิดขยะแก้วน้ำพลาสติกจำนวนมาก โรงเรียนจึงได้ทำ MOU ข้อตกลงร่วมกันกับร้านค้าในโรงเรียน โดยจะไม่นำแก้วน้ำพลาสติกมาจำหน่าย โดยให้นักเรียนนำแก้วน้ำส่วนตัวที่นำมาจากที่บ้าน มาใส่น้ำเวลามาซื้อน้ำ และยังช่วยลดต้นทุนของร้านค้าในโรงเรียนอีกด้วย ทำให้ในปัจจุบัน โรงเรียนไม่มีขยะแก้วน้ำพลาสติก กิจกรรมที่ 4 ทำผิดเก็บขยะ ล้างห้องน้ำ เป็นกิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ลงโทษนักเรียนที่ทำผิดระเบียบวินัยของโรงเรียน เพื่อเป็นการช่วยลดความรุนแรงของการลงโทษนักเรียน และยังเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีวินัยในตนเอง ไม่อยากทำผิด และทำให้โรงเรียนปลอดขยะ นักเรียนมีพฤติกรรมดีขึ้น กิจกรรมที่ 5 ปลูกป่าพัฒนาโรงเรียน เป็นกิจกรรมเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยให้นักเรียนนำต้นไม้มาปลูกคนละต้น ดูแลรักษาจนเติบโต และมีการปลูกต้นไม้ในวันสำคัญต่างๆ มีการให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้แก่นักเรียน นอกจากนั้นยังมีการปลูกผักสวนครัว เช่น สลัด ผักบุ้ง มีการนำเศษใบไม้แห้ง มาทำเป็นปุ๋ยหมักบำรุงรักษาผัก ทำให้โรงเรียนมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น มีบรรยากาศที่ดี สุดท้ายนี้ 5 กิจกรรมทำดำเนินการแล้วนั้น ทำให้นักเรียนรู้จักการทำงานร่วมกัน มีจิตสำนึกในการดูแลรักษา อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของโรงเรียน และขยายผลไปสู่ครอบครัวของนักเรียนต่อไป